ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มา cast ซีรีส์เรื่องนี้
ก็วันนี้ก็ สนุกนะครับรู้สึกสนุกเพราะว่าเราได้แบบ เข้าร่างกายเข้าเป็นบุคลิกภาพเป็นคนอื่นเลยนะครับก็ เราไม่คาดหวังเราก็สนุกไปนะครับผม
พออ่านบทแล้วเรารู้สึกแบบมีอันไหนไหมที่ตรงกับตัวเองหรือต่างกับตัวเองโดยสิ้นเชิงเลยเวลา
ก็ มีอะไรบ้างที่ต้องปรับตัวตัวเองก็เรื่องการแสดงเพราะว่าวันนี้เราเน้นตรงที่บทเพราะเราอยากจะให้มันเป๊ะ นิดนึงนะครับ
แล้ว มันต่างไหมปกติคือเราอะมาสายนายแบบใช่ไหมแล้วรอบเนี้ยคือเรามา cast เป็น cast ซีรีส์อะเราต้องปรับตัวหรือเตรียมตัวอะไรยังไง
ก็ต้องเตรียมตัวนะครับแต่ก็อย่าลืมนะเพราะว่าเรา เล่นซิทคอมมาก่อนเป็นสายตลกนี่ก็ต้องปรับอีกเยอะเราก็ไปเรียนการแสดงมานะครับและ เรียนรู้ว่าเฮ้ยเราควรจะทำยังไงมีวิธีการยังไงต้องหาวิธีการเองก็ เยอะนะครับ และด้วยความว่าภาษาไทยคืออันดับแรกเลยเพราะว่าภาษาไทยก็ต้องได้ ไม่งั้นเราก็ต้องเล่นเป็นบทตลกซึ่งแบบเราก็อยากเล่นจริงจังอยู่แล้วนะครับผม
อยาก อยากเปลี่ยนบ้างเพราะปกติคือเล่นซิทคอมมาก่อนตลกมาก่อนแต่จริงๆซิทคอมมาเล่นยากกว่าแบบซีรีส์นะ
ครับ เย็นเล่นยากแต่ก็มีที่ตำแหน่งอยู่ได้นะครับเพราะว่าเราก็พูดไทยไม่ชัดเราก็แบบสามารถหาวิธีการ เล่นนะครับแต่ถามไหมยากไหมยากมากเพราะว่ามันเรื่องที่ จังหวะแล้วก็ timing ทุกอย่าง ถ้าเราก็ผิดจังหวะเราก็ไม่ได้เลยนะครับแต่
ผ่านผ่านเวลาถามแล้วบรรยากาศข้างบนตื่นเต้นไหมคะ
รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับเอาความจริงคือเราก็รู้สึกตื่นเต้น แต่เราก็ เป็นตัวเองเป็นตัวเองเป็นโดมนะครับ
เมื่อกี้ที่ cast บทไป cast เป็นบทอะไร
เป็นเพลงนะครับผมก็ ใช่บทเพลงนะครับผม
อ่า งั้นเดี๋ยว พี่ให้เราฝาก งาน ให้ฝากถึงการ cast ซีรีส์ครั้งนี้แล้วก็ฝากงานของตัวเอง
ครับผม ก็โดมนะครับอยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เพลงพรายนะครับผมก็เป็นซีรีส์วายที่น่าดูที่สนุกมากนะครับแล้วก็อยากจะฝากตัวเองด้วยนะครับโดมเพชรธำรงชัยนะครับหรือว่าโดมเพชรนะครับสามารถติดตามใน IG ได้หรือ Facebook ได้ด้วย ชื่อว่าโดมเพชร DOMPETCH นะครับก็ มีผลงานทั้งหมดอยู่หมดเลย ใน โซเชียลนะครับผมก็
ก็คือติดตามเราได้ในโซเชียล IG
ใช่ครับ
Twitter ใช่ไหม
ก็ติดตามได้หมดนะครับ แล้วก็ TikTok ด้วย แต่ถ้าเป็น TikTok ก็ต้องมี dome_page นะครับ อันนี้คือ account ใหม่ เพราะ account เก่าลืม password แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
ขอบคุณนะคะ